ครับ อย่าลืมนะครับกิจกรรมใครทายถูกนะครับว่าทั้งหมดผมทำมากี่แผ่นก็ ผมจะแจกเลยนะครับ1แผ่น เดี๋ยวผมจะติด125ให้ดู
Got me done just sing this song, so got me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a dog butter sticks and twine. I can call you master, you can call me mine. Got me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a dog butter sticks and twine. I can call you master, you can call me mine.
โอเคนะครับครับผม ArmyRacing นะครับ ทีนี้ก็จะมารีวิวนี่นะครับ ท้ายเป็นอะไร ดูครับข้างในเป็นอะไรนะ จะแกะให้ดูครับมาดูครับ ดูครับ นี่นะครับสติ๊กเกอร์นะครับ ArmyRacing นะครับ ทั้งหมดก็ ยังไม่รู้นะครับว่ากี่แผ่น เดี๋ยวมานับ ก็ สวยเลยแหละครับนี่ โคตรเยอะเลยครับ ใครสนใจก็ ทักเฟซนี้มาละกันลิงก์ใต้คลิปนะครับ นี่ นะครับ ขนาดก็ ใหญ่อยู่ครับ โอ้ใหญ่มากเลยแหละ ก็ไม่เชิงว่าใหญ่หรอกครับ เดี๋ยวเราจะไปติดให้ดูเลยครับ เดี๋ยวเรามานับก่อนนะครับว่าได้กี่แผ่นนะครับ1 2 4 3 4 5 5 6 7 8 9 10 10แล้วนะครับ ใครทายถูกนะครับนี่ ใครทายถูกผมจะแจกเลยครับ1แผ่น ส่งฟรีนะครับสำหรับใครที่ทายถูกนะครับผมจะไม่นับหมดนะนี่ ผมจะไม่นับหมดให้ทายมาครับ กี่แผ่นครับ คอมเมนต์มาเลยครับแจกนะครับ1แผ่นถ้าใครทายถูกว่ากี่แผ่นนะครับ อันนี้ก็แผ่นละ50 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ทักเฟซมาเลยครับ อย่าลืมนะครับกิจกรรมใครทายถูกนะครับว่าทั้งหมดผมทำมากี่แผ่นก็ ผมจะแจกเลยนะครับ1แผ่น เดี๋ยวผมจะติด125ให้ดู ไปกันครับ โอเคนะครับ ก็มาติดเลยละกัน นี่ครับ ติดนี้เลยนะครับ ของมันต้องมีครับผมของมันต้องมี เป็นไงล่ะ ขอบแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ติดเสร็จแล้วนะครับเป็นไง สวยละสิ เดี๋ยวจะไปติด110ให้ดู หนึ่งแผ่นละกัน โอเคครับ ติดเลยนะครับนี่ ติดเลยนะครับ ดู โคตรสวยนะครับ เดี๋ยวไปนั่งคุยกันต่อครับ โอเคนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาที่เพจผมเลยนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ